กิน
กดแล้ว
เดี๋ยวเขา
สบายดีพี่น้องว่าทุกคนทุกคน พอๆกันนี่แหละพี่น้องพอๆกันยามเช้าๆ ผักทุเรียนพี่น้อง ทุเรียนลูกใหญ่
กินบ่มันเคยกินบ่
อยู่บ้านก็มีขายเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกละร้อยกว่าบาท
มีอัดดังเลย
ลูกละร้อย ประมาณร้อยเท่าไหร่วะร้อยเศร้านี่แหละพี่น้อง
จักพันเลย
นุ่นๆแท้
สามสิบเจ็ดพัน
สามสิบเจ็ด
ร้อยเศร้าบาทนี่แหละพี่น้อง นี่ ร้อยเศร้าบาทหน่วยก็ พอได้กิน เดี๋ยวสิมาพาทุเรียนพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้อง เบิ่งกัน <laughs> ว่าสิผ่าเป็นหรือบ่ เอาเบิ่งวิธีผ่าได้
เคยกินบ่
ใส่มือเปล่าเลยพี่น้องเอ้ย
บ่เคยกินยังพอแล้ว
หวานอะไรไหนหวานก็ได้หวาน
มัน
หวานกินกับเขาแน่พอว่าแล้ว
แน่
กลิ่นมันแรง
ที่แท้ก็บ่ได้กินดอกพี่น้อง ซื้อมาให้ลูกให้หลานกิน
นี่กินบ่เบิดนี่นี่ กินบ่เบิด
ห้ามเคยกินอยู่บ่ อ่าลูกชายก็ยังบ่เคยกินไอเคยกินอยู่ เคยกินบ่ ฮะบ่มีใครเคยกินบ่านี่เซ็ต
เคยอยู่
ก็ก็ หาถุงมือมาเนี่ย นี่ไง
บ่กินนะครับ
กินมันก็ความกินมันความกินมัน
โอ้โหจะได้กินหรือบ่พี่น้อง
นั่งลุ้นกินบ่
รุ่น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  พี่ฮะมานั่งพี่นั่งน้ำแม่พี่มา ไอ้มานั่งน้ำซาพี่ลูก นั่งเฝ้ากินบัด อาจารย์มาใส่ไป
เออ นั่งทากินนะ
อืม
ระวังน้ำลายเฮ้ยเด้อเผื่อจะปอกได้ ฮิ
อ้ายยังบ่รู้ว่ามันเป็นแนวใด
เจ้าว่าถึงทุเรียนอ่อน
มันมันเป็นคือเบิ่งหน้าแรงไม่ มันเป็นคือ บ่น้อย
แม่ก็บ่เคยกินเคยเห็น
แม่นบ่แม่น
ก็บ่เคยเห็น
แต่ก็บ่แม่นหรอกมันบ่ได้มีนายเหี่ยว
มีในมัน มีในมัน
แต่ว่าสิเอาปลูกได้อีก
มันมีพาออกโลดจีกออก
เออ เพื่อสิออกได้สิ้นหนึ่งผู้นางทากินน้ำลายจะเฮยแล้ว
โอ้โห
ไม่ใช่ชุกบ่
สุกแล้วมันหอมปานนี้
สุดยอดเลย
จีกเอาเลย
โอ้โห
ดึงออกแบบนั้น เออดึงออกไป
โอ้โห
กิน
กินโคตรแห้งเลย ที่พานี่โบกินได้พี่น้อง อะกะ อ่า ซุกเกินอันนี้นะ ซุกเกิน ซุกเกิน
มันสุกเกลือถ้าจะมันเละหมด
ในเก็บอยาก
เอานายไปปลูกเด้อ
ร้อนในนี่
ฮ่าฮ่าฮ่า หืมแทบจะเป็นลม ฮึม
เอาเป็นชิ้นไผชิ้นมันโลด
เขากินข้าวเขาโอ้ยว่าเยอะ
โอ้ย
เขากินข้าวเขาเลย
ถ้าพ่อว่าเขากินข้าวเขา
ข้าวเหนียวนั่นเด้ต้อง
ตุ้ยเถอะ
ข้าวเหนียวเขาต้องใส่กะทิข้าวเหนียวคั้นกะทิ
โอ้
นี่ตัดอันนี้มันออก ตัดครีมมันทั้งเทิงนะ
สีหวานจั๊วะเลยเนาะ
หวานเลยได้หรอ หวานเลยได้เลย กินก็กินไม่ติดก็กินโอ้หวาน
เจ้าเคยกินจิพ่อ เจ๊ กินแล้วสิบ่บอก ยังได้กินแล้วยังเลยยังว่าไม่หัวเลย
กิน เอาคือตะกี้คือหอมว่ะ ป้าป่าแล้วมันก็กินกินนั่นนี่ว่ะ
นี่แหละ กินกินโอ๊ย
ฮะ
กินทุเรียนแท้จริง
กินของแท้โอ้นี่นี่นี่ เอาไปปลูกได้เลย
อันนี้หมากน้อยเด้หมากใหญ่บ่
บ่ คือตะกี้มันคือหอมบ่มาป่าแล้วก็กินอย่างนี้ว่ะ กินทั้งในมันบ่ด้วยกินย่างมัน
เจ๊กูเป็นหัวเด็ก
กินย่างมันบ่หรือกินในมัน
กินได้ไหม
กินได้มันแท้ๆแล้วบาดนี้
กินได้บ่เจอ
มีหูเด้อ กินได้ก็มีกิน
เฮ้ชึกเลย
แล้วก็ชุกแล้วมาเกี่ยว
บอกเขา
ฮะ
บางหนึ่งสวยแล้วบางหนึ่ง
ลุกแล้วมาเขียมมา
มันกินไหม แล้วนายไปปลูกเด้อเหรอ
เอามันเป็นอะไร
ไม่กำลังคานะฮะ
ฮะ
เอาเอาเอา
นั่นเลย
เอาคน
นายยังไม่ไปถิ่มในราคา
นี่ตัวนี้เป็นตาแซ่บอื้อ ตัวน้อยๆนี่เป็นตาแซ่บกว่าหมู่
โอ้ ได้จักคู่พี่น้อง หนึ่งสอง สามสี่ห้า ไอ้หกคู่นี่น้อยพี่น้อง บ่ได้ใหญ่หกคู่น้อยๆ แดงไปเลยพี่น้อง
ปั้นไหนเขากินเขารู้รู้เขากินหมด
ไปสิซิมก่อนบัดนี้
มาพี่ไอ้ มาพี่ลูก
ปั้นกัน
กินได้ไหม
ไปสิซิมก่อน
ฮะเข้ามาพี่
กินได้แม่
เข้ามาพี่
บังหำซิมเบิ่งดู
ไอ้มาทำจิ้มดูฮะ
เอามาซะก่อน
มันจะเป็นยังมันเป็น
เอา
ไม่ได้เจ๊ อ้าว
เอาซิมเบิ่งดูหวานได
บ่เคยกินก็ต้องกินนะมันจังนี้
เศร้าไอแล้วผมกินแล้วเศร้าไอแล้ว
กินดีๆ
<laughs> ดูสิหน้าแต่ละคน
เป็นได้ป่ะ
อ่ะเลย มาเลยมีดู
ครับ
เด็กน้อยกินทุเรียนครั้งแรกพี่น้อง หันไปหากล่องดู
โอ้ยบ่ได้
ตายพี่น้อง
บ่จักของดี
กิน เอามาแล้วซื้อตั้งแพงร้อยกว่าบาทกินบ่เป็นบาท อากุย
ลงเลย อีพ่อเราเคยกินบ่
กินบ่เป็นพี่น้อง
เจ้าเคยกินบ่
เอาไปให้เราอัน
กินอยู่สวรรค์เลย
มันไปกินได้ไหม
อ้าวโอเค
เอาไปกินบ่ไปกินบ่
ให้ป้า
มากินน้ำเจ้านะมากิน
เบิ่ง ถ้าพอกินนี่เบ้ยคนกินเป็นเบิ่งพี่น้องนี่ ฮะ อย่าทิ่มในมันนะ
อืม
แน่ทีมละท่านเลย
มันจะเป็นหยังอ่ะ
ไปจังไรเจอ
ลูกชายว่าบ่แซ่บว่าจ้ะ
มาแทบกว่า
มันแฝงหูเนาะ
อืม
ซื้อยังไงกินแหละกินจนบ่เหลือบ่เอาหมักตัวเลียนเบียนให้กินเลยมันแฝง
อืม
กินไม่หอม
หู
อืม
ลอยลอย แม่จะลูกแม่เนี่ย
กินทุเรียนพี่น้อง อันนั้นกินมะเขียบได้บ่แม่กินทุเรียนได้น่ะนะกินมะเขียบ
กินไหมลูก มันไม่เป็นหยังน่ะ
ไม่ได้กินไม่
ไปให้แมวกินลูก แม่มันสิเหม็น
มีเอ้ยมี
กินลูก
เนาะบ่ทันกินนะลองลองกิน สิกินลงอยู่บ่บาดนี้
ครั้งแรกของชีวิต
โอ้ยสงสัยสิได้เอาน้ำลองลงเด้อลองเบิ่ง อ๋อบ่ไหวบ่ไหว บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
ไปแล้วพี่น้อง แม่ว่าเฮือนนี่บ่มีไผผ่านกินทุเรียน บ่ผ่านบ่มีไผกินน้ำรองลงอีหลีพี่น้องเอ้ย น้ำรองลงผู้ มันเป็นอะไร
โอ้ยเมียน
หวานมาก่อนลูก
เหม็น <laughs> มีแต่ผู้เดียวกินได้คือเถาพ่อพี่น้องเอ้ยพุ่น
มันเปรี้ยวหวานหวานอยู่
เบิ่งพี่น้องกินพุ่นน่ะ
แต่อีเออเหม็นอยู่เนาะที่เป็นหมูหวาน
ตอนนั้นมันขึ้นบ่ลงเลย ที่จะหวานก็หวาน ก็มันก็หวานนั่นแหละมันหนักก็มัน นั่นนี่
เอาตู้เย็นมาครับ มาเลยเอาตู้เย็นมาทำไมเนี่ย
พี่น้องเอ้ย
ไม่อยากกินเลย
มีคนเดียวที่กินได้คือเถาพ่อกินได้
อร่อยสองร้อยกินบ่ได้
นอกนั้นนะ กินกินบ่เป็นกินทุเรียนบ่เป็นพี่น้อง
นี่เนี่ยก็บ่เปลืองแล้วบัดนี้ มันก็บ่เปลืองแล้วบัดนี้
กินทุเรียนบ่เป็นเลยพี่น้อง เห็นบ่ สังเกตเบิ่งสีหน้า ครั้งแรกของชีวิตของลูกหลานของเอื้อย ที่ได้กินทุเรียนบ่ บ่ฮู้ว่าสิเพิ่นสิกินเป็นหรือบ่เป็นชาวบ่อะไรก็ซื้อมาซื้อในตลาดน้อย หน่วยหนึ่งร้อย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 กว่าบาทนี่แหละร้อยเศร้านี่แหละพี่น้อง <laughs> ซื้อมาผับว่ากินบ่เป็น <laughs> อย่างอื่นกินได้เบิด เอาลองเอาทุเรียนมา มาให้เพิ่น แล้วบ่ <laughs> แต่ละคนกินบ่เป็น แต่ละคนน่ะกินบ่เป็น
กิน
กินเป็นแต่เฒ่าพ่อผู้เดียวบ่ฮู้เฒ่าแม่เฒ่าแม่เพิ่นบ่อยู่กับอันพี่อ้ายเพิ่นบ่อยู่ บ่ฮู้เพิ่นกินเป็นหรือบ่ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็
กินไปมาละติดแล้ว
เป็นตาอยากหัว เป็นตาอยากหัวคลิปนี้สาวบัวไลขอจบเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวบัวไลเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี